สวัสดีครับ Sam จาก Metaverse Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเหรียญ KUB ให้กลายเป็นเหรียญ K ครับเพื่อใช้ในการทำธุรกรรมบน Metaverse Thailand ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ทาง User ต้องมี Wallet MetaMask อยู่กับตัวก่อนนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่มีเนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Chrome Extension เลยครับ หลังจากที่ติดตั้งกระเป๋า MetaMask เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องทำการ อี เค วาย ซี ผ่าน Bitkub Chain โอ ที พี Verification เป็นการยืนยันเบอร์โทรกับหมายเลข Wallet MetaMask ทำแค่ครั้งเดียวจบเลยครับ User สามารถซื้อเหรียญ KUB จาก Bitkub Exchange และโอนเข้ามาในกระเป๋า MetaMask เพื่อเริ่มใช้งานได้เลยครับ ในส่วนวิธีการเปลี่ยน KUB ให้เป็น K ครับนั้น User สามารถไปที่เว็บของ diamond dot finance จากนั้นเชื่อมต่อกระเป๋า MetaMask แล้วไปที่หน้า Swap เลือกช่องบนเป็นเหรียญ KUB และช่องล่างเป็นเหรียญ K ครับ อย่าใส่จำนวนเหรียญ KUB ทั้งหมดที่เรามีนะครับ เพราะว่าเราต้องเหลือเหรียญ KUB ไว้เป็นค่าแก๊สต่างๆด้วย เดี๋ยวจะไม่มีจ่าย เสร็จแล้วกดปุ่ม Wrap และสามารถนำเหรียญ K ครับไปใช้ซื้อที่ดินบน Metaverse Thailand ได้เลยครับ หาก User ต้องการโอนเหรียญ KUB กลับเข้าไปซื้อขายบนกระดาน Bitkub Exchange ต้องทำการแปลงเหรียญ K ครับกลับเป็น KUB ก่อนนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ผ่านช่องทางเดิมเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามก็ได้นะครับผม แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยครับว่าอยากจะเห็นคอนเทนต์อะไรอีก ส่วนวันนี้เนี่ยแซมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับ